พอเสร็จจากถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาล้างแอร์โฟนะครับ ในกรองอากาศนะครับในท่อกรองอากาศนะครับเราล้างเพื่อไม่ให้ฝุ่นไปตรวจจับเซ็นเซอร์ครับ ไม่ให้มันไปจับเซ็นเซอร์ ทำให้กินน้ำมันนะครับ พวกขี้ฝุ่นขี้ผงที่มันติดอยู่กับเซ็นเซอร์มันจะได้ อ่านเซ็นเซอร์ไม่เพี้ยนครับตรงนี้ นะครับอันดับแรกก็คือ ปลดปลั๊กออกก่อนครับ จะมีปลั๊กตรงนี้นะครับปลดออกครับเราปลดออกนะครับแล้วก็ใช้ไขควงแฉกนะครับขัน ออกครับ เพื่อเอามาล้างนะครับ ชุด Air 4 ครับนี่ครับชุด Air 4 นี่ครับ เพื่อเราเอาเซนเซอร์อ่านอากาศนะครับหรือว่า Air 4 นะครับมาล้างนะครับ ดูนะครับจะมีคราบดำๆนะครับคราบเขม่านะครับติดอยู่ที่นี่ครับทำให้การอ่านค่าของเซนเซอร์เพี้ยนนะครับ ทำให้กินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างด้วยน้ำยา ตัวนี้นะครับล้างนี่ครับ เป็นน้ำยาล้างหน้าคอนแทคโดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถฉีดไปได้เลยนะครับนี่ตอนนี้เห็นไหมครับว่ามีคราบ ดำๆติดอยู่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเกิดจากคราบ น้ำมันไอน้ำมันไปเกาะนะครับ ควรจะล้างให้สะอาดนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับคราบดำๆไหมครับ นี่ครับทำให้เครื่องเนี่ยอ่านค่าเพี้ยนนะครับทำให้กินน้ำมันนะครับ ล้างเลยๆครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาหน้าคอนแทคนะครับสามารถล้างพวกนี้ได้ครับจะแห้งเร็วครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ เราฉีดเพื่อทำความสะอาดนะครับ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะแห้งเห็นไหมครับ เริ่มแห้งแล้วครับ ครับ เราก็จะมาใส่ครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่คืนแล้วครับผม ครับเราก็จะใส่เข้าที่เดิมนะครับปลั๊ก เสียบปุ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศก็มีกิ๊บล็อกนะครับ4กิ๊บ1 2 3 4ปลดออกให้หมดเลยครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็ดึงยกขึ้นนะครับยกขึ้นอย่างนี้เลยปึ๊ด ครับเราก็มาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับออกมาแล้วลูกเก่า เป็นไงครับสภาพ นะครับมีเส้นหญ้าติดด้วยนะครับ ทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่าเรามีลูกใหม่แล้วนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับเปลี่ยนได้ควรเปลี่ยนนะครับทำให้ รถอืดและกินน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ากรองเรามันตันนะครับรถจะอืดและกินน้ำมันนะครับ นะครับไปเปลี่ยนลูกใหม่ใส่กันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เราก็มาเช็ดเศษหญ้าครับ เศษหญ้าเศษขี้ฝุ่นออกนะครับ เพราะว่า รถเราจะมีเศษใบไม้เศษอะไรนะครับ เพราะว่ากรองจะดูดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เช็ดออกให้สะอาดนะครับ ก่อนที่จะใส่กรองใหม่เข้าไปนะครับ ครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีขี้ฝุ่นนะครับหรือเศษใบไม้นะครับ ครับ แล้วเราก็จะเอานำกรองใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะนำกรองใหม่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ เพราะว่า เหมือนกันครับ นะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ แต่ขอให้ตรงเข้าไปในร่องนี้นะครับ เข้าไปในร่องวงกลมนี้นะครับ โอเคครับ ใส่เลยครับ โอเคครับ แล้วก็ ใส่ลงไปให้แน่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราล็อก สีกิฟนะครับ ล็อกให้ครบนะครับ
โอเค
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย